รจาหรือกำลังรอคำตอบขอให้ทำใจ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังอะไรไว้นะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องหน้าที่การงานนะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยน่าจะไปในทิศทางดีนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินให้คุณระวังในเรื่องของรายจ่ายไว้นะครับช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของเงินมากๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องมีรายจ่ายครั้งใหญ่นะครับเรื่องเงินนี่ผมขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษมากๆนะครับขอเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของคนโสดนะครับในเรื่องของความรักบ้างนะครับ คนโสดนะครับมีโอกาสจะได้พบคนถูกใจนะครับแต่ขอบอกว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับต้องใช้ความพยายามในการตามจีบพอสมควรนะครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะมีอุปสรรคเข้ามามากมายนะครับก็